สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 CRYPTO พารวยพามาฟังข่าวดีข่าวนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นข่าวที่ Binance นะซึ่งเป็นบริษัทเว็บเทรด CRYPTO ชั้นนำอันดับหนึ่งของโลกนะครับ แล้วก็เป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานของสกุลเงินดิจิทัลด้วยนะตอนนี้ก็ได้ประกาศลงนามข้อตกลงร่วมกับ YG Entertainment ซึ่งเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ด้านความบันเทิงข้ามชาติชั้นนำของเกาหลีใต้นะฮะ ซึ่ง YG ก็เป็นต้นสังกัดของ Blackpink ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนี่ย Binance กับ YG เนี่ยจะร่วมมือกันในโครงการบล็อกเชนต่างๆนะแล้วก็ร่วมมือกันในพื้นที่ NFT โดยที่ Binance เนี่ยจะจัดหาแพลตฟอร์มด้าน NFT แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีต่างๆ ส่วน YG นะเขาก็จะจัดหาเกี่ยวกับ NFT และก็สินทรัพย์ภายในเกมนะซึ่งทั้งสองบริษัทเนี่ยก็จะมีแผนที่จะเรียกว่าพัฒนาเกมบนเขาเรียกว่าบน Binance Smart Chain นะโดยจะร่วมกันสร้างโลก Metaverse ขึ้นมา ซึ่งการสร้างโลก Metaverse ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสต่างๆนะครับที่ทั้งสองบริษัทจะแสวงหา โอกาสนะฮะรายได้จากทรัพย์สินทางดิจิทัลอย่างค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ YG เองเนี่ยก็มีศักยภาพในการพัฒนาสินทรัพย์ดิจิทัลด้วย รวมถึง NFT นะ ซึ่งเขาก็จะใช้สิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาของพวกเขานี่แหละนะในสามารถหารายได้จากหลากหลายธุรกิจเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะก็รอดูต่อไปว่า โทเก้นนะที่ทั้งสองบริษัทนี้ร่วมกันเนี่ยจะมีโทเก้นอะไรบ้างนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ ราคาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็น่าจะทำกำไรได้ดี ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่ก็ เตรียมซื้อกันได้เลยนะครับค่ำคืนนี้เล่าให้ฟังแค่นี้ก่อน ถ้าหากว่ามีข้อคิดเห็นหรือว่ามีข่าวคราวอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง CRYPTO พารวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ